สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนสายๆ พี่น้อง
เฮาสิไปบ้านอำมาลา
ไปบ้านอำมาลาพี่น้อง มื้อนี้เก็บผักเก็บหญ้าไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านอำมาลากะดากินนะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เฮาก็สิไปเยี่ยมนางเลย นางไปหาหมอเมื่อวานอะไรยังไงเนาะ
ก็สิไปก่อน
นี่ เตรียมของไปยำนะทุกคน ยำผักให้นางกิน แล้วก็ปลาด้วย ปลาประมาณห้าโต ปะ มาฮอดบ้านอำมาลาแล้วพี่น้อง โอ้ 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 เอาอันเนี้ย หิ้วอันนั้นไหม หิ้วอันนี้นี่ เออ ไป หิ้วของพะรุงพะรัง พะรุงพะรังเลย เจ๊ตื่นแล้วบ่ เจ๊ เจ๊นะ เฮ็ดหยังเอ้อบุญ อ้าว เฮ้ย กะเจ๊ใหญ่ ข่อยกับจ้างเชฟมายำให้กินแต่ว่ามื้อนี้นั่น
เจ๊ใหญ่แท้เฮ้ย
เด้น่ะ
พี่น้อง
เนาะยาย
ป้าทูคือผู้ใหญ่ใจดีแท้เนาะ มื้อนี้เนาะ จ้า ธุ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ใหญ่ใจดี
สิมายำ
แล้วเฮ้ย มาเฮ็ด
ผักให้กิน เออ เออ
ว่าได
ใหญ่ใจดีนี่แหละ ผู้ยืนใจดีนี่แหละ
ดังไฟเนี่ยเฮ้ย ดังแล้วก็สิไปหาคอมาข้าวโพดแล้วมาต้มใส่
เออ ต้มใส่ได้เองหักไป หักมาอีก
บ่ อีร้อยมันเฮ็ดเลย น้ำต้มยังมันเฮ็ดยัง
ต้มโพดบ่น่ะ ต้ม ต้มโพด
บ่ ต้มน้ำไว้เยอะ มันเฮ็ดยัง
จักเบิ่งดู
มันเสียเดี๋ยวต้มแล้วลูกกินนมอยู่
บ่ มันเฮ็ดแน่
หมอโพดแหละ
แล้วมันเฮ็ดยังไง
มันต้มยำ
มันสิต้มข้าวต้มมั้ง
เด้น่ะ เอามาใส่อีกนี่ เนี่ย
เออ
อีกหักมาเช้า
สิยำสลัดสู่นางกิน แต่ว่าก่อนอื่นน่ะสิเข้าไปเบิ่งนางก่อนว่าอะไรยังไง
แล้วลุกแหละ
เขาตื่นแล้วเหรอวะ
อยู่ในห้อง
โห
หรือเราไปเถียงอีวันบ่จักบ่แบบสอบบ่เถียงบ่เถียงอีวันน่ะเบิ่งดู
ร้อย
เราย่างออกย่างเข้า
ร้อยน่ะอยู่ในบ่
เออ ร้อยลูกกินนม
ส่องเบิ่งในเฮือนซะก่อน เอ้ย เจ๊ลอย วันนี้จะมายำให้กินถึงบ้านเลย ยำสลัด เออ
บ่เอื้อมาลูก บ่เอื้อมา เอวสิไป มื้อนั้นบ่ได้ไปซ้ำ
ก็จังว่านั่นแล้ว ว่ามันบ่มากะอย่า มาพอดีแล้ว ยามอยู่พี้เลย นางว่าเอามายามอยู่พี้
มาแล้วนะ
นางไปไส สิมายามสลัดพี่น้อง ขนเครื่องขนของมาอยู่
สิได้กินฝีมือเธอเลยเนาะบัดนี้
<laughs>
ได้ข่าวว่าแซ่บแท้ๆ เลยนะ
เฮ้ย ไปหาน้ำมันผู้ป่วยก่อน เป็นอะไร ไปหาหมอ มาแล้วบ่ ผู้ป่วยก็ได้ หาว่าผู้ป่วยคือไปหาย่างเลาะอยู่
ลูกออกกำลังกาย
ผู้
พาลูกออกตากแดด ออกกำลังกาย
เออ นั่นบ่ ออกกำลังกาย พาคือพาลูกออกตากแดดแท้
บ่มีแฮงเดี๋ยวนี้เมื่อย
พี่น้อง นางคือพาลูกนางตากแดด หมายความว่าแนวใด หือ มันบ่แม่นแดดตอนเช้าได้นี่นะได้ มันแดดตอนสวยเด้อ
ถือมาอย่างหลาย พวงหลาย มันก็โหดที่จะมี
ใส่อีหมากข้าวโพดนะ มีแต่ผักได้อันนั้นได้ อันนั้นของอันรวย มันจะไปใส่
มันจะมีแต่ของงามก่อน
เออ
ย่างมาก็สิบ่รอดเมื่อย
โห จักไปอีสัง โห ติดอีกเตาหนึ่งไปเลยเฮ้ย จังต้มหมากข้าวโพด ใส่กระบุนกับพี่
น้อยเบิ่งน้อยไผกลาง
ถ่านเบิด
น้อยกลาง
ถ่านเบิดแล้ว
เอาแต่เตาใหญ่บ่
บ่ นี่ใช้เตาน้อยนำ แล้วก็เตาใหญ่นำ มีสองเตา เฮาสิต้มหมากข้าวโพด แล้วก็เฮาก็สิอันนั้นหมู อันนี้ร้อนสิหยัง
เจ้าสิต้มข้าวว่ามันเฮ็ดอะไร ไปลงไปเอาไฟ เอาไฟไว้เดินกลาง
ติดสองเตาเลย อย่ามาลากเข้าห้องน้ำอยู่พี่น้อง มากับข้าวคั่วแล้วเด้อทุกคน หั่นเลยจ้ะเธอ หมู 3 โลพี่น้อง
ฉันจะว่าเป็นยำหมู ยำหมู
โอ้ ไปหาสาววาน
เอามีดเลอะมีดมาในตัวมันเงา
เออ มันเงาเนี่ย ลงนี่บ่
อุ้ย
เอากระล่างเอาเฮ้ยมัน
เอามีดดำมันนั่นน่ะ เออ
ซอย ล้างแล้วมีดนะ ซอยเฮ้ยซอย
มันสิบ่ได้
มันนะ
หมูมันบ่หลายคน
บ่ แซ่บ แซ่บนำหมูนี่แหละ เฮ้อ
ยังบ่ทันใส่ดอก ก็สิซอยล้างผักล้างนึง
อันใด ข้าวโพดนะ ยัง เพื่อสิต้ม เพื่อสิอันนั้น โอ้ คุณยาย
ผู้มันคือบ่เขียว
ยาย ผู้มันคือบ่เขียว ผู้ขาวบ่ มันออกขาวๆ มาผัดนอนป่องงอง เป็นอะไรอาการ บอกคุณหมอสิ
ตายก็ตายบ่ได้
นี่ คือว่าแนวนั้น แฮงกะสิเลี้ยงให้ใหญ่ให้โต บัดแฮงกะสิว่าอยากตาย เบิ่งแน่ คนเครื่องคนของมาเฮ็ดให้กินนะ กะสิว่าอยากตาย ตายไปหยัง
ตายมันยากหมู่บ่
เออ โย่ เจ้าตายอยู่ข่อยสิมีบ่อนอยู่บ่ เออ จักหน่อยเพราะว่า
เดี๋ยวนี้ให้หาล่างหาล่างมาให้ย่านสิตาย
ย่านตายแล้ว
อย่ามาหลอก
ย่านบ่มีบ่อนอยู่ เออ
แล้วทุกๆมื้อวันศีลน่ะมีแต่มาหลอกเรา เราละย่าน
สิไปนอนในไสได้ล่ะ สิบ่มาหาหยอกผู้นั้นหยอกผู้นี้บ่ อุ้ย ว่าแล้วก็ขนลุก
แล้วมันยืนอันนี้เหมือนจะว่าให้หยัง
บ่ แบบมันยืดแบบมันครึ่ง
แล้วไปหาหมอนั่นบ่ทันได้ผลบ่ของเจ้านะ
เดือนมัน
ได้ผลแล้ว
มันยืดแล้วยังเห็น
แล้วว่าแนวใด
อันมันใช้เวลา เพราะมันมีผลกระทบแฮงเด้ ตอนลดลงนะ
เอาปลาไอ้หมอยืนนะ
ตอนลดลงมันแฮงจนเลือดมันคั่งในสมองประมาณนั้น
แล้วกินยาสลายนั่นก็ยังบ่อันนั้นบ่
ซุมื้อนี่ก็ยัง ฉันยังใส่ยาเลย ใส่ยาสมอง
เออ ก็ใส่ยา แต่ว่า
มันบ่มีแฮง
เหลือสอง เหลืออีกสองขวด
เหลืออีกสองขวด
มันใช้เวลา
แล้วกินยาตัวนี้เบิดแล้วเซาแล้วแม่นบ่บัดนี้
อีมาแล้ว
สิแม่นแต่ว่า
แม่นแต่ว่าเจ้าหากว่าขี้คร้านไปหาหมอก็เซาแล้วเด้ หากว่า
เซาแล้ว แบบหลายๆคำถามเนาะ ตอบคำเดียวบ่ได้เซาหรอก คือเซาอันดี แล้วสิว่าบ่เซา ไปหาหมออีกเลย เบื่อไปหาหมอกันมันก็น่าเบื่อหน่ายแล้ว ไปหาหมอวันนึงก็วุ่นวายหายยาก ไปผัดหลายๆเรื่อง ทัวร์ลงบ่เห็นเป็นบาด เขาด่าเขาบอกใส่เสียงดังในกลางโรงพยาบาลนะเด้
เจ้าแล้ว
อารมณ์เสียนะชุมเมื่อย
นั่งถามหมอเบิดมื้อหมอบ่มา
มึงอะไรคนหลายปิ่น
มาแล้ว
บอกเขาว่ามาไกลแล้ว เขาว่าเทื่อหน้าแล้วให้มาแต่
ในโรงพยาบาลก็หลายคนหลายอย่าง ข้างตายกันสนั่นหวั่นไหว
เอ้า โรงหมอเฮ้ย
ไปโต๊ะกูแห้งข้าวด่ากลางโรงพยาบาลค่ะ นะคะ
ค่ะ
บ่
เอ้ยอ้อยก็เอ้ยอ้อยคือกูด่าค่ะ
เอาผ้าติดปากไว้มึงนะก็จะไปใส่เลย หาด่าคน
หุนหวยบ่แห้งแล้ว อันเจ๊อ้อยก็คาดสวดลง อันนั้นก็บ่กิน อันนี้ก็บ่กิน ไผสิฮู้เด้อสู ซื้อมาแล้วบ่กินจักเม็ดแน่ ไปหาเลาะซื้ออีก ค่ายด่าค่ะ ด่าค่ะ เมื่อย เมื่อย หิวข้าวก็หิว ข้าวก็หิว
ไปกับผู้เฒ่า
น้ำอยู่ครัวเด้ ต้มข้าวต้ม เอ้ย ต้มมันข้าวโพดให้น้องแหน่เอื้อย
จะบ่ได้อ่านเม
เฮาก็ไปนั่ง
ลิศจ๋า
ไปนั่งถ่าหมอจน 2 โมง นั่งตั้งแต่
อลิศเอ้ย
เดี๋ยว
มักแล้วนี่บ่ เออ
บ่นั่นอยู่นำแม่เฒ่าอ้อย
เออ มักนั่งอันนี้บ่
ถามหมอ แล้วถามเขา อันพวกอยู่ในนั้น เขาว่าหมอสิเข้า 2 โมง ข่อยละท้า บัดนี้ 2 โมงแล้วเพิ่นบ่เข้าบัดนี้
อยู่แล้วคนน่ะ
พอเฮาไปฮอดกะเที่ยงแล้วเนาะ
ตอนแรกเขาว่าหมอสิเข้า 2 โมงแล้ว แล้วติดเวียกไปไสไปหยังเขาแล้ว หมอแล้วบ่เข้า
ไปใหม่ไป
แล้วบัดนี้นะ เมื่อยบ่บัดนี้นะ
มาไกลแบบนี้
เมื่อยบ่เจ้านะ
ให้มานอน
วิ่งว่างวิ่งว่างอยู่ในหัวนี่
ไปใหม่
แล้วแต่มื้อเขาเข้า
ไปใหม่
กับมันแดดมันฮ้อนนี่ล่ะมั้ง
แต่เจ้าไปซื้อเกลือ
นี่ดิ ต้มใส่ตัวนี้
เออ
เอาบ่ตัวนี้กัน
เอา
ตัวนี้กัน
เอา เราไปเก็บมาตื่มให้นั่นน่ะ จ๊ะเอ๋ มื้อนี้แหละ สิขนเมือมื้อนี้ละ
ขนเมือแล้ว มันแก่แล้วเนาะ
พอดีนะ
เนาะ พอดีงาม
พอดีงาม
สวย
คักบัดนี้
สวย
แห่เลย เอ้ สิไปติดบ่ดอก กำลังเตรียมเครื่องสิเฮ็ดยำพี่น้อง
บ่าวเอื้อคนละยำ เอื้อน้ำคนละยำ
ส่วนเอื้อยสีก็เผาปลา
โอ้ย ทำไมกินอะไรอะไรแนวจังเลย
เพิ่นว่าให้เฮ็ดกินก็กินแล้ววะเนาะ
อิ่มเด้วะ
อิ่มเลย
เฮ็ดให้เพิ่นกินแน่
เฮ็ดให้เพิ่นกินแน่ แฮงเมื่อยนี่ เบิ่งแน่น่ะ ตื่นมาแล้ว
กินแซ่บอยู่บ่
โอ้ย แซ่บอิหยังก็อยาก
อยากไปเบิด
อยากโทยนะบ่
ตื่นมาก็อุ้มลูกเลาะบ้าน พาลูกออกตากแดด นางว่า
นางน่ะ
น่ะเด้ ลูกนางก็นอนปะแง่งอยู่ในน่ะ ลีโอนะ
คือตื่นเช้า ตื่นเช้าแท้ นึกว่าปลุกเอา
โอ้ ตุ๊กตาบายนางอะบ่
เออ นางพาอุ้มลูกไปตากแดด นางว่า
แก่คักแล้ว
ไอ้ดอกนางก็ยังมีลูกเป็นกำลังใจอยู่
ได้บ่วะ คือบ่เอาถุงน้อยนี่ขึ้นมาก่อนเนาะ
แก่คักแล้ว
กับข้าวกับน้ำ นมเนี่ยมันก็บ่ได้กิน
สูตรใหม่วะนี่ ที่จังบ่แม่นสูตรนี้
เอาตัวน้อยขึ้นมาเทิง
เบิ่งดูบ่ ยัง
ใส่หมากข้าวโพดพี่น้อง มันจั่งแซ่บ
ยำใส่หมากข้าวโพดนำเหรอ
ใช่ อิ่มแหละ โอ้โห เอา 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 บ่มัก
สักกะแล่น สักกะแล่น สักกะแล่น
โอเค ต้มเลย บ่ได้ดังใจนาง นี่สิมาติดมันนะ เอาอลิส อลิสให้พี่น้องเมื่อกี้นี่ สาวลอยเพิ่นกำลังสิต้มข้าวต้ม ข้าวต้มหยังเฮ้ย หมูบ่ ข้าวต้มหมูบ่
เฮ็ดข้าวต้มหมูไว้
เออ นั่นต้มแล้วเด้นะ ข้าวต้มแล้ว ป้าน้ำกำลังซอยซี้นยังบ่ทันแล้วดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เพิ่นซอยซะก่อน เฮาจะสิไปดาดไปหยัง เดี๋ยวเฮาก็สิมาล้างผักพี่น้อง ฮะ
พวกเผาป่า
จังว่า เอ้ยสิ เผาป่าเป็นได้เจ้า
คือว่ามันมีเตาอันนั้นเราอยู่บ่
เตาอันนั้นเราอยู่ไส
เตายางเราน่ะ
กับบ่สาวได้เอื้อย 11 โมงเหรอ เพื่อสิสุก เพื่อสิแล้ว หลายอย่างหลายแนวอยู่นี่นะเฮ้ย เดี๋ยวให้มันซอยแล้วซะก่อนจังล้าง
มาอีกสิซอย
เฮ้ย เยอะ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 
ว่าเป็นไงฮะ ซอยสิแล้ว
สิเลวเลย
สิเลวแล้ว หมูยังตอนบักใหญ่หนึ่งนี่ใส่เคียงนะ
มา มาซอยกันมันจังแล้วไว
อีกกันยังหาอยู่เนี่ยว่าหาเคียงบ่เห็น ครัวมินิมอลอีหลีเด้อพี่น้อง ครัวเพิ่นนี่ ต้องหากระซามใหญ่ให้เองเด้อเฮ้ย เฮ้ย ต้องหากระซามใหญ่ให้เองเด้อ
จ้า
เองสิคลุกผักให้กิน หมู 3 โลพุ้นเด้อพี่น้อง ใส่แบบจุกๆ ไปเลย
งานหยังวะ
งานหยัง มาเฮ็ดสู่อำมาลากิน เอื้อยเพิ่นว่ามาเฮ็ดอันยำสู่อำมาลากินแน่ ก็เลยว่าจัดมาเนาะพี่น้อง นางจ่มอยาก เรื่องของเรื่อง อยากกินมื้อน่ะต้มหวาน อยากกินต้มหวานเอื้อเด้ เพิ่นว่า อยากกินยำเด้ เพิ่นว่านอนจ่มอยู่เด้มื้อนั้นน่ะ แล้วเอื้อยเพิ่นก็เลย
อยากกินหวานเด้ อีแม่ก็ไปข้าวโพดมาแล้วก็มาต้มทั้งห้อง ต้มทั้งห้อง ได้
แล้วเอื้อยเพิ่นก็เลยว่า อันมาเฮ็ดยำสู่อันนางกินแน่ แล้วก็เลยมา แล้วก็เอาปลามาพร้อมเด้ อันเฮ็ดกินนำลาวว่า ขนมาพี่น้อง ของอยู่ของกิน มาซอยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ในครัวมินิมอลนี่แหละพี่น้อง
ครัวกะ
ครัวน้อยพอดี กำลังอบอุ่นเฮ้ย
ศูนย์รวม ศูนย์รวมครอบครัว
คือว่าเขานอนบ้านบ่ หรือเองฝัน
ยัง
หรือเองฝันบ่ คือว่าเธอเขานอนวะบ้านมื้อแรกว่าซั่น
ยังเลย
แสดงว่าเองฝันซะเมื่อคืนนี่นะ ฝันว่าสาวลอยเข้าไปนอนบ้านพี่น้อง อุ้มลูกอุ้มเต้าเข้าไปนอนบ้านแล้วว่าซั่น
เองถ่าให้หมูได้ลูกก่อน หมูเองก็สิได้ลูกเดี๋ยว
เออ ก็ดีแล้วว่ะเฮ้ย ขายบ่หรือขุนเอง
จักเบิ่งก่อน สิได้จักโต
อยากได้ราคาแท้ๆเด้อ คุมื้อนี่นะ
โล 51,000 ละ
ได้บ่มีหมูขาย
เอาก็ขาย ไอ้ขุนหมูน้อย เลี้ยงแล้วก็
ขุนอยู่ก็มันถืก
คัน คัน
คันบ่ถืกช่วง
มันหมูน้อย
ขายเดือน 5 พูดหมูเอง
บ่
เองขุน 24 โต
บัดนี้หมูน้อยนี่โตหนึ่งเท่าใด 1,700 1,800 พุ้น ปลอดออกมานะ จังว่า โอ้ เนาะ ช่วงนี้ไผก็ได้เงินขนาด ได้เงินนำหมู
นี่ เขาเจ้าปลูกช่วงนี้ได้เลย
ห้องเอื้อเนาก็สิประมาณอีกจักเดือน
เดือน 4 แล้วได้ขาย
เดือน 4
เดือน 4 เดือน 5 แล้วก็ได้ออกหมู 50 ปลาย 50
หมูประมาณ 50
รุ่นเดียวกัน
ตักใหญ่เลยเด้อเฮ้ยของเรานะ จักสิว่าส่ำใด นี่แหละ
ได้แล้วโต 70-80
เออ ส่ำถังหมดแล้วได้ของเรานะ ตุ้ยตุ้ย เออ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็สิได้ขาย แบบ เราเร่งนะเด้ เราเร่งอีหลีของกันเอานะ บำรุงนี่ใส่ ฉีดเอา ฉีดเอา แล้วก็หมูน่ะก็ตุ้ยตุ๊กปุ๊กติ๊กปิ๊กอยู่
มันเจอหมูงามแน่
เออ มันเจอแบบ เราซื้อมาโตแบบ
มันรอด
รอดตายหั้นนะเฮ้ย
เกือบ 2,000 แล้วเราซื้อนะ
เออ
หมูมันใหญ่แล้ว
เออ หมูมันใหญ่แล้ว มาแล้วมีแต่เร่งเอาโลด
เจ็บท้อง
เออ
มันกินหัวอาหารเก่ง
คือเราเอาตัวมันวิดโลด
คืออันออกจากนมนะ เฮายังมาอ่อยหัวอาหารเลย เพื่อสิมันฟื้น
ลาวไปเอาโตมันนั่นโลด <coughs> เฮาก็เริ่มเลี้ยงแล้วว่า เฮาก็ลองเบิ่ง ที่เลี้ยง
ลองเบิ่งกะ
ที่เลี้ยงนั่นเฮ้ย ที่เลี้ยงน่ะยังแม่นหยังได้ อยากได้ขี้มัน บ่อนขี้มันน่ะเฮ็ดอ่างไว้คักแน่ เอาขี้แกบมาหมักใส่ สองอ่างพุ้น บ่อนลาวหมักไว้นะ
เอาลงนาบ่
เอาลงนา ลาวว่ายามนาแหละมีแต่ซื้อของเขา แล้วก็เบิ่ง สิลองเลี้ยงเบิ่ง ลาวว่า เลี้ยงแล้วก็เอาขี้มันพร้อม เฮ็ดบักคักเด้อเฮ้ย เฮ็ดอันก่อแล้วก็เทปูนไว้ บ่ให้มันถืกขี้ดินเลยนะ อ่างขี้มันนะ
เอาขี้แกบลงแล้วก็
ก็เอาขี้แกบลง ส่วนขึ้นมาตาก แล้วเฮาก็ได้ ลาวบ่ทันได้ใส่สอบดอก แต่ว่าเฮาก็ตักขึ้นนะนะ ก็หลายเติบอยู่ ลาวซื้อขี้แกบเป็นร้อยพุ้น พอเพิ่นสิเบิกนาใหม่ แล้วเพิ่นก็เลยสิอันนั้น ผัดซื้อขี้หมูเขาผัดแพงเด้อเฮ้ย สอบละ 30 30
เออ แต่มันขี้หมูมันเว้ย
ถ้าเฮาซื้อมันก็แพง เห็นว่าเฮาคันซื้อดูก็แพงขึ้นราคา อุ้ย
เอาเองซื้อขี้หมูดูนั่นขึ้นราคา
สอบ 25 บาทนะ
สอบ 25 25 ก็ได้ เฮามาหาเองเอาเอง
แม่นเนาะ
เออ อันนี้พอ 30 ผัดส่งอยู่ บาดนี้เห็นเฮาขายผักได้ แบบว่าขึ้นราคา เฮ้ย อยากขึ้น 40 โอ้ สิกะหาเงินซื้อขี้หมูนี่บ่
เนาะ ขายผักก็เปิดสิเนาะ โอ้ยเนาะ
บ่แม่นสิได้ง่าย
ไร่ค่าน้ำค่าแฮงเนาะ
สั่งเพิ่น สั่ง
มันก็เลยย่าสั่งบรรณาดูมาส่ง
ข้าบ่เข้าใจฮะ บางทีก็ไปขายกันต่อเนาะเฮ้ยเนาะ บางคน
ต่ออยู่แล้ว
บางคนเด้อ ลูกค้าก็ได้
ต่อของมันต่ออยู่แล้ว
ต่ออยู่แล้วเฮ้ย เรื่องค้าเรื่องขายนี่
สุดยอด
ของโตบ่ได้อันนั้นไว้บ่ซะเฮ้ย ขี้มันนะ บ่ได้ส่วนไว้บ่
ได้ใส่ผัก
เออ ก็นั่นแหละ อย่ามาได้ส่วนไว้ ได้ส่วนหยัง
ขี้หมูคุณเองบ่ได้ส่วน ส่วนแต่แม่มัน
โอ้ย ขี้หมูคุณอะไรเฮ้ย มันจะคัก มีแต่หัวอาหารนั่น คักเลยเด้อ
มันมีบ่อนตาก มันเสือกขึ้นก็กินมันไปทางไหน
ไม่เสือกขึ้นก็ตากสะไปทางนั้นแหละเฮ้ย
ตากข้างหลังพู้นแหละ
เออ ตากข้างหลังแล้วก็เอาไม้บ้องไว้ ลงนานี่คักเลยเด้อ หากขี้หมูน่ะเองนะเบิด 40 สอบเด้อ เองสั่งมานะ
บ่วันขี้หมูคุณกับขี้กันนั่น
เบิด 40 สอบแล้วเองสั่งมานะ
ตัวละ
ไฮ่นาตัวนั้นน่ะ ปะโถ เองย่านบ่ได้ ย่านมันโพดอยู่
จำมันห่างเด้อปีนี้
ก็บ่ห่างนะ ก็ซ้ำเฮาดำนั่นแหละ ปีบางกี้นี่ก็ยังพอดี
งามดีเด้อปีแล้วนี่ เป็นว่า
ปีนี้สิมาเนี่ยสิใช้มันได้เจ็ดสอบะ
ไฮ่นั่นน่
ปีเมื่อกี้เนี่ยมันได้ 5 สอบครึ่ง อ่ะ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวแล้ว ก็สิอำลาพาจากก่อนละกัน เบิดสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวจั่งคอยติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
สบายดี